เรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะฮะด้วยความที่วันนี้เราหานักเล่าไม่ทันจริงๆนะครับผมก็เลยไปหาเรื่องจากต่างประเทศมาเล่าให้ฟังซึ่งใครที่ฟังช่องจิตวิญญาณนะครับก็จะพอเข้าใจสไตล์ของผมอยู่นะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเอาเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศนะมาเล่าซะส่วนใหญ่เนาะ ทีนี้เมื่อวานครับคุณผู้ฟังผมไปเจอกระทู้กระทู้หนึ่งครับเป็นกระทู้ ในต่างประเทศ เป็นกระทู้ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอ่ะมีปัญหากับ การวาดรูปของลูกชาย ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยมาโพสต์กระทู้เขียนไว้ในต่างประเทศนะเขาบอกว่า จะทำยังไงดีเมื่อลูกชายของฉันเนี่ย ชอบวาดรูปของคนแปลกหน้า อ่าเธอเขียนกระทู้ไว้ประมาณนี้ผมก็เลยไปอ่านเรื่องนี้มาครับก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่ากับคุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งนั่นเอง คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังก็คือ ตัวของผู้หญิงคนนี้ครับ ตัวของผู้หญิงคนนี้ครับเขาบอกว่าตัวของเธอเนี่ยมีลูกอยู่คนหนึ่งอายุประมาณสัก สี่ถึงห้า ขวบ แล้วก็ลูกของเธอคนนี้ฮะเป็นเด็กผู้ชาย นะซึ่งเด็กผู้ชายเนี่ย ก็จะชอบแบบอ่าเล่นกิจกรรมเป็นตามเด็กของผู้ชายเนาะไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปอ่าการออกไปวิ่งเล่นคนเดียวตามสนามหญ้าอะไรบ้างอย่างเงี้ย แต่ว่านิสัยส่วนใหญ่ของลูกชายของเธอเองอ่ะจะเป็นคนที่ชอบชอบวาดรูปมาก ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรที่สามารถเอามาวาดรูปได้อ่ะก็คือ จะหยิบมาวาดหมด เออพวกสีเทียนพวกปากกาดินสอ อะไรที่สามารถขีดเขียนได้ลูกชายจะ เอามาวาดตลอด แล้วส่วนใหญ่รูปที่ลูกชายมักจะวาดนะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนที่เราเคยวาดเด็กๆแล้วแหละก็คือเป็นรูปบ้านอ่ารูปบ้านก้องแก้งก้องแก้งหน่อยเป็นรูปต้นไม้ที่แบบอ่าก็ไม่ได้ดูสวยเท่าไหร่ตามภาษาเด็กสี่ห้าขวบเขาเขาวาดกันนะเนาะ เป็นรูปนกที่เป็นเลขสามบ้างอะไรเงี้ยเออก็จะวาดแบบตามสไตล์เด็กอ่ะ แล้วสิ่งที่ลูกชายมักจะชอบวาดที่สุดเนี่ยก็คือมักจะวาดรูปคน แต่รูปคนน่ะให้คุณผู้ฟังลองนึกว่ามันเป็นรูปคนเหมือนก้างปลาครับ อ่าเป็นหัวกลมๆแล้วก็เป็นเส้นขีด สี่เส้นเป็นแขนเป็นขา เวลาที่เธอเองไปดูลูกชายเธอวาดรูปอ่ะ เธอก็จะไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่ามันเป็นปกติของเด็กอยู่แล้วที่มักจะ ชอบวาดรูปวาดอะไรพวกเนี้ย เธอก็สนับสนุนด้วยซ้ำว่าเออ ลูกอ่ะชอบชอบวาดรูปแนวนี้นะอ่าก็ก็ถือว่าเป็นการเสริมทักษะลูกไปในอีกรูปแบบหนึ่ง ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่ง ตัวของเธอเองวันนั้นน่ะอ่าเธอก็ดู ลูกชายตัวเองกำลังวาดรูปอยู่ พอลูกชายเธอวาดเสร็จเนี่ย ลูกชายก็เลยเอารูปที่กำลังวาดแต่มาให้คุณแม่ แล้ววันนี้เนี่ยแหละมันเป็นเรื่องที่แปลกที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวเธอเพราะว่า ไอ้ รูปที่เธอดูอะครับ ลูกชายอะวาดรูปของผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ให้คุณผู้ฟังนะฮะลองนึกภาพว่า อ่าเป็นผู้ชายตัวสูงๆแล้วก็ หัวโล้นๆหัวล้านเลยไม่มีผมเลย ที่ตรงบริเวณดวงตาเนี่ยเป็นดวงตาโบ ไม่มีดวงตา แล้วก็ตรงบริเวณ ปากของผู้ชายคนนี้ครับก็คือยิ้มกว้างมาก อ่ายิ้มกว้างแบบแบบน่ากลัวมาก คุณแม่ก็เลยถามว่า ไอ้หนู หนูวาดรูปใครอ่ะลูก แต่เด็กคนนี้เนี่ยก็เลยตอบกับคุณแม่มาบอกว่า ลุงเท็ดครับ เออบอกว่าเป็นลุงเท็ด ซึ่งแม่เนี่ยไม่เคยรู้จักคนที่ชื่อเท็ดมาก่อน ก็เลยถามลูกชายไปบอกว่าเอาแล้ว ลูกรู้ได้ไงว่าคนนี้ชื่อเท็ด แต่สิ่งที่ลูกชายตอบกลับมาคืออะไรรู้ไหม เขาเป็นคนบอกผมเอง โดยในช่วงแรกๆเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นจินตนาการของเด็กหรือเปล่าที่แบบเออจินตนาการขึ้นมาว่าเนี่ยคนนี้ชื่อนี้อ่าคนนี้ชื่อนั้น ก็ยังไม่ได้ใส่ใจอะไรเกี่ยวกับลูกชายวาดคนแปลกหน้า แต่ว่าในทุกๆวันนะครับ ลูกชายก็จะวาด ลุงเท็ดเนี่ยบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น แล้วมันก็ลามไปถึงขนาดที่ว่า อ่าจากลุงเท็ดที่เป็นคนเดี่ยวๆที่อยู่ในหน้ากระดาษอะ เริ่มมาอยู่ในสถานที่ต่างๆภายในบ้าน บางทีลูกชายเอารูปมาให้ดูเนี่ยก็ยืนอยู่ตรง ปลายทางเดินของบ้านบ้าง หรือบางทีก็ ให้เห็นว่าลุงเท็ดเนี่ยมายืนอยู่ตรงห้องนั่งเล่นบ้างก็มี หรือบางครั้งที่มันแบบเอ่อเกือบจะเป็นเรื่องที่หนักที่สุดเนี่ยก็คือลุงเท็ดอะ มายืนอยู่ข้างหลังแม่ เนี่ยลูกชายจะวาดอะไรแบบนี้อยู่อยู่ตลอดเวลาเลย จนทำให้มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง ก็คือ ลูกชายอะวาดรูปที่ คุณแม่เนี่ยกำลังนอนอยู่ในห้องนอนตัวเอง แล้วลุงเท็ดอะ ก็มายืนอยู่ข้างๆเตียงของคุณแม่ มันก็เลยทำให้คุณแม่เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยลูกชายตัวเองอะเริ่ม เริ่มเริ่มไม่ได้เป็นแบบจินตนาการขึ้นมาเองละ น่าจะ มีอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นกับลูกชายอะ แล้วหลังจากที่ได้เห็นรูปรูปนั้นนะที่มีลุงเท็ดมายืนอยู่ข้างเตียงเนี่ย ตัวของคุณแม่วันนั้นก็เลยนอนไม่หลับเลย ก็เลยคิดแต่เรื่องว่าเฮ้ย มันจะมีอะไรแปลกๆเนี่ยเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่า คืนนั้นก็นอนไม่หลับ จนกระทั่งหลังจากที่นอนไม่หลับในช่วงหัวค่ำเนี่ย ด้วยความที่นอนพลิกไปพลิกมาอยู่หลายชั่วโมงอะเนาะ คุณแม่ก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอะหิวน้ำ หิวน้ำกลางดึกเลย ก็เลยตื่นขึ้นมา ตอนนั้นคุณแม่บอกว่าเวลาเนี่ยมันเลยประมาณเที่ยงคืนไปละประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เปิดประตูออกไป แต่ทางที่จะลงไปกินน้ำนะครับมันจะต้องผ่านห้องของลูกชายตัวเอง คุณแม่ก็เห็นว่าเฮ้ยห้องลูกชายตัวเองอะยังปิดสนิทดีแล้วก็ ตรงบริเวณใต้ประตูเนี่ยพวกไฟโคมไฟอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีลอดออกมาใช่ไหม ก็เห็นว่าลูกชายตัวเองน่าจะหลับไปแล้ว ก็กำลังจะเดินผ่านห้องของลูกชายตัวเองไป แต่ตอนกำลังจะเดินไปนะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่า คุณแม่ เหมือนได้ยินเสียง ลูกชายตัวเองพูดกับใครอยู่ในห้อง ตอนนั้นคุณแม่ก็พยายามจะจับใจความนะ ก็เลยเอาหัวครับไปไปแนบกับประตู จนทำให้พอจะได้ยินคร่าวๆว่าเหมือนลูกชายกำลังพูดแบบโต้ตอบกับใครสักคนหนึ่งอยู่ประมาณว่า ไม่ต้องโกรธนะ ไม่ไม่ต้องโกรธหรอก หนูบอกแม่ไปแล้วแม่เขารู้แล้ว ซึ่งแม่เนี่ยก็พยายามจะเงี่ยหูฟังว่าเฮ้ย เออมีมีใครมาอยู่ในในเอ่อห้องของลูกหรือเปล่าก็พยายามจะเงี่ยหูฟัง แต่ลูกชายเนี่ยก็ เหมือนกับเงียบไปสักพักหนึ่ง แล้วก็พูดขึ้นมาใหม่บอกว่า ทำไมต้องทำด้วยล่ะ ทำทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวแม่ก็โกรธหรอก โอ้โหทีนี้แบบ พอแม่ได้ยินแบบนี้เนี่ยก็ไม่รอช้าก็รีบเปิดประตูห้องลูกชายตัวเองเข้าไปก็เปิดคึกเข้าไปข้างใน แล้วสิ่งที่เห็นคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่า ลูกชายของผู้หญิงคนนี้ครับ ก็คือลุกขึ้นมานั่งบนเตียง แล้วก็หันหน้าเข้าไปทางตู้เสื้อผ้า โดยตู้เสื้อผ้าของห้องลูกชายนะตอนนั้นตอนที่เข้าไปอ่ะ ก็คือห้องลูกชายอ่ะเหมือนเปิดประตูอยู่ คุณแม่ด้วยความสงสัยก็เลยเดินไปไปที่ลูกชาย แล้วก็ไปเขย่าตัวลูกชายว่าหนู หนูคุยกับใครอ่ะหนูมีใครอยู่ในห้องหรือเปล่าหนูคุยกับใครอ่ะพยายามจะเขย่าเขย่าตัว แต่ลูกชายเนี่ยพอโดนเขย่าก็เหมือนรู้สึกตัวขึ้นมา เหมือนลืมตาตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ย คุณแม่ก็เลยงงว่าเฮ้ยหรือว่า เออ ลูกลูกนอนละเมอหรือเปล่า แต่ตอนนั้นด้วยความสงสัยก็เลยเออลองถามลูกชายดูว่าเฮ้ยมันมันเกิดอะไรขึ้นคุยกับใคร ลูกชายก็บอกว่า เออผมผมคุยกับลุงเท็ดครับ แม่ก็เริ่มรู้สึกว่าชักชักไม่ค่อยดีแล้ว แล้วลูกชายก็เลยบอกต่ออีกว่า แม่ฮะ คืนนี้ แม่ต้องเปิดประตูนอนนะฮะ แม่ก็เลยถามกลับไปว่าทำทำไมต้องเปิดประตูนอนด้วยล่ะ ก็คืนนี้ เดี๋ยวลุงเท็ดเขาจะเข้าไปหาแม่ในห้องฮะแม่เปิดประตูไว้นะฮะ โอ้โหเท่านั้นแหละตัวของแม่เนี่ยบอกลูกชายบอกเออหนูหนูนอนไปก่อนดีกว่า ทีนี้ก็ปิดห้องลูกชายกลับมาที่ห้องตัวเองน้ำเนื้อไม่กินละล็อกห้องอย่างแน่นหนาเช็คประตูหน้าต่างอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็กลับขึ้นมานอนบนเตียงตัวเอง เออก็นอนแบบไม่ค่อยหลับเราก็นอนผวาทั้งคืนน่ะ จนกระทั่งเหตุการณ์ในคืนนั้นผ่านไป ผ่านไปจนเช้า รุ่งเช้าเนี่ยปรากฏว่าตัวของน้องอ่าน้องผู้ชายคนนี้ครับ ก็ไม่ได้คุยอะไรกับแม่เลย เออไม่ไม่ค่อยคุยแล้วก็สบหลบอ่าเขาเรียกว่าหลบตากับคุณแม่อยู่ตลอดเลยอ่ะ คุณแม่ก็เอ๊ะทำไม <coughs> ลูกลูกชายเป็นอย่างนี้วะหรือว่าลูกชายโกรธหรือเปล่าที่เมื่อคืนน่ะแอบแอบเข้าไปในห้องลูกชายอ่ะ แต่ระหว่างที่กำลังกินข้าวเช้ากันอยู่ ลูกชายเนี่ยก็เหมือนจะกินไวกว่าปกติ แล้วก็ พอกินเสร็จเนี่ยก็ไปวาดรูปนั่งวาดรูปวาดอะไรต่อ คุณแม่นะตอนนั้นเนี่ยพอเห็นว่าน้องกำลังวาดรูปใช่ไหม ก็เลยเดินไปข้างๆลูกพยายามจะดูว่าลูกวาดอะไร ก็เห็นว่าเหมือนลูกกำลังวาดอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้แต่ก็พยายามจะเอาตัว บังคุณแม่ไว้ตลอด อ่าบังไว้ไม่ให้ไม่ให้แม่เห็นน่ะ จนคุณแม่เขาเนี่ยก็เหมือนกับช่วงชิงจังหวะได้ก้าวมือไปดึงกระดาษออกมา เออไปดึงฟึบออกมาจากลูกชาย จนทำให้เห็นว่า ลูกชายก็คือวาดลุงเท็ดอีกแล้ว แล้วก็วาดลุงเท็ดเนี่ยกำลังอยู่ใน ห้องทานอาหารของของบ้านตัวเองอ่ะกำลังนั่งร่วมกินกินข้าวแล้วก็ทานอาหารอยู่ด้วยกันน่ะ คุณแม่ตอนนั้นรู้สึกโมโหมาก รู้สึกโมโหแล้วก็ปี๊ดมากก็เลย ถามลูกชายไปตรงๆเลยว่า หนูเห็นเขาจริงๆเหรอ ลูกชายก็พยักหน้า บอก ครับ ผมเห็นเขา เห็นตั้งแต่เมื่อไหร่เห็นที่ไหน ทุกคืนเลยครับ แล้ว แล้วเขาต้องการอะไรอ่ะทำไมถึงต้องมาหาหนูด้วย เขาแค่อยากมอง แม่ก็ เอ่อ ยังไงนะ เขาแค่อยากมองครับแม่ ทุกคืนน่ะ ผมจะตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าตาผมจะมองอะไรไม่เห็นเลย เขาจะมาขอยืมลูกตาของผมครับ ด้วยคนเป็นแม่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจดิก็เลยรีบพาตัวของน้องคนนี้ครับ ลากเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ไปเปิดไฟในห้องน้ำดู ก็จับหน้าลูกชายอ่ะเงยหน้าขึ้นมา แล้วสิ่งที่คุณแม่เห็นนะคุณผู้ฟัง คุณแม่เขาอธิบายว่า หน้าของลูกชายตัวเองครับก็คือดวงตา ดวงตาล่างอ่ะดำปีเลย เหมือนคนจ้องอะไรเป็นเวลานานๆอ่ะแล้วดวงตาข้างล่างมันจะดำมากอ่ะ แล้วตาลูกชายก็จะโปนแบบ เออมันมันเหมือนจะจะลึกลงไปด้วยอ่ะ แล้วลูกชายเนี่ยก็จะพูดอยู่เสมอบอกว่า แม่ครับ ผมเจ็บตาจังเลยฮะแม่ผมผมเจ็บตามากเลยครับผมเจ็บมากเลย ทีนี้คุณแม่แบบเริ่ม เริ่มเริ่มไม่ดีแล้วเว้ย คืนนั้นคุณแม่ก็เลยตัดสินใจที่ว่า งั้นไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวคืนนี้หนูมานอนกับแม่แล้วกัน เออก็คิดว่าเรื่องทุกอย่างมันจะจบใช่ไหม ในคืนนั้นคุณแม่ก็เลยพาน้องเนี่ยขึ้นมานอนบนเตียงของตัวเอง เออแล้วก็ปิดประตูล็อกกลอนล็อกอะไรให้ดี ก็พาลูกกับมันนอนในในอ้อมแขนตัวเอง ไอ้ลูกชายเนี่ยก็จับมือแม่ไว้ตลอดเลยนะเพื่อที่แบบว่า เอ่อถ้าถ้าเกิดว่าปล่อยมือแม่ไปก็กลัวว่าแม่จะหายไปอะไรเงี้ยก็พยายามจะจับมือแม่ไว้ตลอด ซึ่งแม่เนี่ยก็ก็จับมือแล้วก็กอดลูกชายไว้เหมือนกัน ก็พยายามจะข่มตานอน อ่าเพราะว่าคิดว่าเรื่องทุกอย่างมันคงจะผ่านไปด้วยดีแหละมั้งก็พยายามจะข่มตานอน ทีนี้ด้วยความเพลียแล้วก็คิดอะไรมาต่างๆนานาทั้งวันนะเนาะ ในตอนนั้นก็นอนหลับไป ทีนี้นอนหลับไปได้นานเท่าไหร่ไม่รู้ครับปรากฏว่า ตัวของคุณแม่นะเขาก็รู้สึกตัวขึ้นมา เพราะว่าไอ้ลูกชายอ่ะ ในขณะที่กำลังหลับๆอยู่ก็เด้งตัวขึ้นมานั่ง คุณแม่ก็เลยตกใจว่าเอ้า ลูกตื่นขึ้นมาทำไมอ่ะ ก็เลยลุกขึ้นมามากอดลูกซึ่งก็ถามว่าเฮ้ยหนู หนูเป็นอะไรอ่ะ แต่ลูกชายเนี่ยก็เอามือจับไปที่หน้าตัวเองแล้วก็บอกว่า แม่ครับ แม่ผมผมเจ็บตาจังเลยครับแม่แม่ผมไม่ไหวแล้วผมเจ็บตามากเลยพยายามจะเอามือแตะแตะหน้าตัวเอง แม่เนี่ยก็เลยเอาเอาลูกมาโอบกอดเอาไว้ ก็กอดลูกไว้แล้วก็บอกว่าเออไม่เป็นไรนะ เนี่ยแม่อยู่นี่แล้วไม่ไม่มีอะไรทำหนูได้หรอกแม่อยู่นี่แล้วนะ ลูกชายก็ยังคำควรแม่ผมไม่ไหวแล้วผมเจ็บตามากเลยฮะแม่แม่ผมเจ็บตามากเลย ระหว่างที่กำลังปลอบปลอบลูกชายอยู่ฮะ ตอนนั้นด้วยอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ว่าคุณแม่บอกว่า บรรยากาศภายในห้องอ่ะเหมือนเริ่มที่จะมีอุณหภูมิที่ลดลง เริ่มที่จะเย็นขึ้นเอ่อเย็นขึ้น แล้วภายในห้องนะครับให้คุณผู้ฟังนึกว่ามันก็มืดตึ๊บไปหมดเลยอะ แต่มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้กำลังให้แสงสว่างอยู่ก็คือ แสงจากหน้าประตูห้อง พอคุณแม่หันไปตรงประตูฮะ ปรากฏว่าประตูณตอนนี้มันเปิดอยู่ คุณแม่เนี่ยจำได้ว่าก่อนนอนน่ะตัวเองล็อกประตูแล้วก็ ปิดหน้าต่างอะไรเสร็จสรรพหมดแล้วลงกลอนลงอะไรหมดแล้ว แต่ตอนนี้ประตูหน้าห้องดันเปิดอยู่ คุณแม่ก็เลยแบบ เอาไงดีวะเออมันมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็จับลูกตัวเองเอามากอดเอาไว้ แล้วก็กระเถิดตัวไปตรงมุมห้อง ไปอยู่ตรงมุมห้องสุดๆข้างในเลยนั่งกอดลูกตัวเองเอาไว้อยู่ ทีนี้พอกอดลูกไป ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาครับ เธอเล่าให้ฟังว่า ข้างนอกประตูตรงทางเดินระเบียง ชั้นสองตรงห้องนอนของเธอ เธอได้ยินเสียงเหมือนมีคนน่ะเดินอยู่ เดินเหยียบไม้ดังตุบ ตุบ ตุบ ตุบเดินเหมือนเดินอยู่หน้าห้อง แต่ไม่เห็นตัวนะมีแต่เสียงเสียงเดินตุบ ตุบ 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 แล้วพอให้เสียงเสียงนั้นนะมันค่อยๆเข้ามาใกล้ๆห้องของเธอเรื่อยๆครับ มันก็เลยทำให้เธอเริ่มจะเห็นว่า มันมีเงาของคนคนหนึ่ง มันค่อยๆโผล่มาตรงพื้น ทีนี้พอเงาคนมันเริ่มโผล่มาไอ้เสียงเดินนะมันก็เหมือนเข้ามาใกล้ตุบ ตุบ ตุบเงามันก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอยู่ตรงพื้น จนก่อนที่เงามันจะมาถึงที่หน้าประตูอะ คุณแม่กับน้องเนี่ยก็กอดกันแล้วก็หลับตาปีเลยพยายามที่จะ ไม่มองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้า กอดกันแล้วก็หลับตาปี ไอ้เสียงเดินก็ยังอยู่ตุบ ตุบ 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 แล้วก็เงียบไป ทีนี้ในตอนที่ทุกอย่างมันกำลังจะ เหมือนจะจบลงด้วยดีเนี่ย ตัวของคุณแม่เองอะ ก็หันไปมองที่นาฬิกา ซึ่งตอนนี้ตอนที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยคืออ่าเวลาประมาณสักตีสามกับอีกเจ็ดนาที เธอจำเวลาได้แม่นเลย แล้วตอนที่เห็นเวลา สิ่งที่ตามมาก็คือ เธอบอกว่าเธอได้ยินเหมือนเสียงกระซิบอะ มันกระซิบมาที่ข้างหู แล้วก็พูดขึ้นบอกว่า กูเห็นมึงแล้ว กระซิบอยู่ข้างๆหูอะ พอเธอได้ยินแบบนั้นนะขนเธอลุกชันแบบโหยขนตั้งทั้งหัวทั้งตัวเลยแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่จำได้ก็คือ เธอเอาลูกชายตัวเองครับสะพายขึ้นเอวแล้วก็วิ่งลงมาข้างล่าง คว้ากุญแจรถได้เนี่ยก็เอาลูกชายอ่ะใส่เข้าไปที่เบาะหลังแล้วตัวเองก็ขึ้นไปที่ตรงคนขับ แล้วก็ขับรถเนี่ยออกไปจากบ้านหลังนั้นเลย โดยระหว่างที่กำลังขับรถอยู่เนี่ย คุณแม่กับลูกชายเนี่ยณตอนนั้นก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะนั่งเงียบไปตลอดทางเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า ตัวเองอ่ะกำลังจะขับรถไปที่ไหน แต่ขออย่างเดียวคือขับให้มันไกลจากบ้านไปก่อนนะพยายามจะขับหนีขับหนีออกมา แต่ระหว่างที่กำลังขับขับรถอยู่นั้นนะครับ จู่ๆลูกชายเนี่ยที่นั่งอยู่อยู่ตรงเบาะหลังเนี่ย จู่ๆก็พูดขึ้นมาบอกว่า แม่ฮะ เขารู้ ว่าเราจะไปที่ไหน โอ้โหทีนี้แหละคุณแม่แบบใจสลายเลยอ่ะคือ มันมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอกับลูกของเธออ่ะมันมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอก็เลยไม่รู้จะขับรถไปที่ไหนฮะก็ขับรถตะเวนอยู่โหยสี่ห้าชั่วโมงอ่ะ พยายามจะขับล่อนอยู่แบบแถวนั้นอ่ะ จนเริ่มมีสติ เริ่มนึกขึ้นได้ก็เลย ขับรถไปที่บ้านพี่สาวของตัวเอง ก็ขับรถไปไปบ้านพี่สาว จนกระทั่งออยู่บ้านพี่สาวได้ประมาณสักสามวัน เธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาพิมพ์ไว้ มาพิมพ์ไว้ในกระทู้กระทู้เนี้ยแล้วก็บอกว่า ตอนที่เธอกำลังพิมพ์เรื่องนี้อยู่อ่ะ คือมันก็เกิดเรื่องมาแล้วสามวัน แล้วตอนที่มันตอนที่เธอกำลังพิมพ์เรื่องนี้อยู่อ่ะเธอก็สังเกตว่าลูกชายของเธอครับ ไม่ได้มี งานอดิเรกในการที่จะชอบวาดรูปอีกต่อไปแล้วอ่ะ ตอนที่เธอมาอยู่บ้านที่กับพี่สาวอ่ะลูกชายตัวเองคือไม่ได้วาดรูปไม่ได้วาดอะไรเลย เธอก็คิดว่าเออเรื่องทุกอย่างเนี่ยมัน มันก็คงจะจบแล้วแหละมันไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ละเพราะว่าหนีจากไอ้ตัวประหลาดอะไรนั้นมาได้แล้วนะ แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่า ก่อนที่กระทู้นี้จะจบไปอ่ะ เธอบอกว่า เมื่อคืนเนี้ย เมื่อคืนตอนที่เธอกับลูกกำลังนอนอยู่ ที่ห้องอ่ะ เธอบอกว่าในวันนั้นนะเมื่อคืนเนี้ย ลูกชายตัวเองอ่ะจู่ๆก็ ตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วพอลูกชายเธอตื่นน่ะ เธอก็เห็นว่าลูกชายตัวเองอะครับไปยืนเกาะกระจก กระจกกระจกหน้าต่างครับไปยืนเกาะกระจกหน้าต่างอยู่แล้วก็มองออกไปข้างหน้าบ้าน ด้วยความที่คนเป็นแม่เนาะ ก็เฮ้ยลูกตื่นขึ้นมากลางดึกอะก็มีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยถามลูกชายว่า หนูดูอะไรอยู่เหรอ แต่สิ่งที่ลูกชายตอบกลับมาคืออะไรรู้ไหม เขาอยู่ข้างนอกฮะแม่ เขาอยากเข้ามาข้างในอ่ะ โอ้โหทีนี้แหละ คุณแม่รีบพาน้องครับ มากลับมานอนที่เดิมเลยแล้วก็ข่มผ้าให้น้องพยายามจะนอนหลับตาปีให้ได้อะ จนกระทั่งแบบด้วยความกลัวหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ครับปรากฏว่าคืนนั้นน่ะหลับไป อ่าคืนนั้นน่ะนอนหลับ แล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย อ่าลูกชายตัวเองอะนะตอนนั้นน่ะยังไม่ตื่น แต่คุณแม่เนี่ยตอนที่ตื่นขึ้นมาก่อนลูกชายอ่ะคุณแม่ดันเห็นว่า ใต้หมอนของลูกชายครับมันเหมือนมันมีแผ่นกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งที่ยับยุยี่อ่ะ สอดอยู่ใต้ อ่าใต้หมอนของลูกชาย คุณแม่เขาก็เลยหยิบ ไอ้กระดาษใบนั้นนะขึ้นมาดูก็มาคลี่คลี่ดู จนทำให้เห็นว่า ไอ้กระดาษที่ถูกพับไว้ใต้หมอนนะครับ มันคือรูปวาดของลูกชาย ที่วาดบ้านของ พี่สาวของเธออ่ะ อ่าเหมือนเป็น คือวาดรูปของบ้านพี่สาวของเธอเอาไว้ แล้วก็มี รูปของลุงเทศอ่ะ ยืนอยู่ที่ หน้าประตูบ้านพี่สาวของเธอ เธอก็เลยไม่รู้จะทำยังไงกับเรื่องนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้ มาโพสต์เอาไว้ในกระทู้นี้แล้วก็ ถามคนที่เขามาเม้นต์นะถามคนที่เขามาอ่านเนี่ยบอกว่า เราควรจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ดี เรื่องประมาณนี้ครับ อ่าลูกชายของผมเออลูกชายของฉันชอบวาดรูปคนแปลกหน้า อ่าประมาณนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าลุงเท็ดเนี่ยจะเข้าไปในบ้านได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเข้าไปในบ้านได้อะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก นี่ขนาดหนีออกมาจากบ้านหลังเก่าแล้วนะ อ๋อบ้านหลังเก่าก็หลอนอยู่พอสมควรนะที่แบบ เออจู่ๆก็ มาได้ยังไงไม่รู้แล้วลุงเท็ด เอ่อไปเจอมาได้ยังไงทำไมถึงมาหาลูกชายเขาได้ ไม่รู้เลยแต่ก็มันเป็นเรื่องที่แบบเออก็น่าน่าแปลกดีเหมือนกันว่า ลูกชายเขาไปเจอลุงเท็ดได้ยังไง